สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่คือว่าเราอยู่ที่เล่นโยคะนะคะ คือว่าเรารีวิวไปหลายคลิปแล้วแต่มันไม่ดีนะ ก็คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรารีวิวคือของเราก็แกะ นีโอผู้ส่ง เน็ตผู้รับส่งแบบ EMS Hello Kitty Sweet Cake จากร้าน Neo Squishy ถึงร้าน Nets Nets Squishy ถ้าเราพูดคิสตี้อย่างนี้ก็ขออภัยจริงๆมันเป็นคิตตี้เฮ้ มาดูกัน ถุงมี ว้าว มีถุง แล้วก็มีอันนี้เรามาดูกัน สีสดคือสีแบบนี้ จริงๆคือมันมืดนะ นี่เป็นแท็ก อันนี้ตัวที่เราสั่งมา แท็ก ดูเส้น ไม่ลอกนะคะ ไม่มีตำหนิเลย ไม่ขายนะคะ ไม่ขายแล้วก็ไม่แลกไม่เทรดไม่อะไรทั้งนั้นนะ ต่อไปก็จะเป็น ถุงนี้ เป็นของหายากเยอะเลยนะคะถุงนี้ 140ค่ะ อันนี้120นะคะ ชอปเปอร์ของ One Piece เห็นไหม One Piece ดูนะหน้าชอปเปอร์จะสโลว์มากเลย โอเคต่อไปนะคะก็เป็น หยดน้ำช็อกโกแลต ลายเส้นชอปเปอร์ก็มีลายเส้นนะนี่ ลายเส้น ต่อไปเป็นคุมะ ลายเส้น ต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้จริงๆมันไม่มีพวงกุญแจนะคะแต่ว่าเราเอาอันสำรองของเรามาใส่ เห็นลายเส้นตรงนี้ไหม เห็นไหม มันดูได้ยากมากอ่ะมันอยู่ตรง หู แล้วก็จะมีโน้ตเราฉีกขาดนะ มันแกะยากขอบคุณที่อุดหนุนเราและรับแลกด้วยฝากรีวิวด้วยนะ thank you ร้าน Neo Squishy นะจ๊ะ ลายมือสวยเวอร์ของแถมแหวน ก็ถุงต่อไป80 บาทตัวนี้ตัวเดียวนะคะ80มาดูกันตัวเดียว80ตัวนี้ ยืดนะ เป็นพวงแบบยืด สถานที่ที่หาซื้อได้เป็นแท็กของมันนะคะ 80 นะ อันเดียว 80 ต่อไป คือของแลกนะคะ ของแลกของเทรดนั่นเอง King Banana King Banana นะ อันนี้เป็นไซส์จิ๋วอะ ต่อไปอันนี้นิ่มมากนะ มีแท็กด้วยยืดด้วยนะ ดูดิ ยืดทั้งสองอันเลย โอเค ของเทรดมี2อัน ส่วนของซื้อมี6อันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน วันคลิปหน้าก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมด บ๊ายบาย